วันนี้ทาง UNICEF นะคะก็ได้มาลงพื้นที่ที่จังหวัดอุบลราชธานีกับจังหวัดศรีสะเกษเข้าไปดูที่ศูนย์พักพิงเพื่อดูความเป็นอยู่ของเด็กๆหลังจากที่ไปดูมาเราก็เป็นห่วงเรื่องของการใช้จอของเด็กๆซึ่งอันนี้มาจากการที่เขาไม่มีกิจกรรมทำในตอนระหว่างวันทาง UNICEF เนี่ยก็ได้จัดกล่องกิจกรรมชื่อ Magic Box นะคะที่มีอุปกรณ์ศิลปะมีสีแล้วก็หนังสือนิทานเนี่ยลงมาให้เด็กๆเพื่อให้ได้ทำกิจกรรมที่หลากหลายมากขึ้นนอกจากกล่องกิจกรรม Magic Box นะคะเราก็มีชุด Baby Kit สำหรับเด็กๆที่อายุต่ำกว่า1ปีซึ่งเราก็ได้มอบให้คุณแม่หรือคุณยายที่ดูแลเด็กอยู่ วันนี้นะคะทาง UNICEF ก็มีการประสานงานในการลงพื้นที่กับทางบ้านพักเด็กนะคะซึ่งเป็นหน่วยงานของทางกระทรวงพัฒนาสังคมเมื่อเราลงไปที่ศูนย์พักพิงเนี่ยก็ประสานในการแจกจ่ายข้าวของกับทางหน่วยงานที่ดูแลพื้นที่นะคะก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีแล้วเราหวังว่าความร่วมมือนี้นะคะก็จะส่งสิ่งของความช่วยเหลือที่เป็นที่ต้องการไปยังผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างดีที่สุดค่ะ